รีวิวสไลม์กันนะคะ ก็จะไปดูสไลม์สูตรแรกกันเลย สูตรแรกนะคะก็จะเป็นสูตรนี้เลย เป็นสูตรที่ขายนะคะ ขายทั้งสูตรขายทั้งสไลม์เลย นี่นะ สูตรแรกก็จะเป็นสูตรกัมมี่โซดานะคะ สูตรกัมมี่โซดาเพราะว่าเนื้อมันหนึบหนับ แล้วก็ใส่โซดาด้วยนะคะ จริงๆเรามีหลายสูตรแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำไว้นะคะ เพราะว่ากาวลาเทคหมด โอเค ก็เดี๋ยวจะไปหาซื้ออยู่นะ นี่นะคะกระปุกละ20 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นกระปุก2ออนแบบนี้นะคะ2โอเคก็จะไปดูสูตรต่อไปกันเลย สูตรต่อไปก็จะเป็น ชีสใสอันนี้เราแอบเล่นไปแล้วก็เลยมีฟองอากาศอย่างนี้นะคะ ในกล้องมันดูไม่ใสเลยแต่ว่ามันใสมากเลยนะ เนี่ยค่ะเพิ่มฟีโม่5 บาทนะ เนี่ยคือมันใสมากเลยอะแบบ ในกล้องมันทำไมมันดูไม่ใสก็ไม่รู้ นี่เห็นไหม ใส่กริ้ง กล้องไม่ค่อยโฟกัส ใสมาก อันนี้ก็กระปุกละ20 บาท กระปุก2ออน นี่2ออน นะคะ ใส่สีใส่กลิ่นได้ตามใจชอบเลย โอเคก็วันหลังถ้ามีสูตรคุณอีก ก็จะมาหามารีวิวให้นะคะ สีมุกก็มีนะคะ เดี๋ยวเราจะ มารีวิวคลิปหน้านะคะสำหรับใครที่สนใจก็ add ID ตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ID Line Nonny 1 chonwilai.com 2นะคะ IG ก็ฝากไปติดตามด้วยนะ Nonny Slime YouTube Nonny.com แฟน Nonny เมทาวิชันวิไลเอ้ย แฟนเพจ Facebook นะคะ นี่สลามนะคะ สั่งได้นะคะกระปุกละ20 บาทเท่านั้นเลยนะ นี่นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฟินฟิน